แห่ให้กำลังใจบุ๋มปนัดดา เหนื่อยล้าง่วงแทบขาดใจ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรมากความสามารถ อย่างบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ที่นอกจากงานเบื้องหน้าที่เราได้ชมผลงานอยู่บ่อยครั้ง เบื้องหลังเธอยังมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน ในฐานะหัวเรือใหญ่องค์กรทำดี จนมีพี่น้องชาวไทยหลงรักเธอเป็นจำนวนมาก อย่างสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 เธอกับทีมงานก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งช่วยเหลือผู้ป่วย ล่าสุด บุ๋มโพสต์ความในใจว่า เคยเป็นไหม เหนื่อยล้าง่วงแทบขาดใจ แต่ในหัวมันยังคิด คิดกังวล โทรศัพท์จะเข้าเคสด่วน ข้อความขอความช่วยเหลือ ทีมงานทำงานกันยังไง ปลอดภัยไหม เคสที่ให้ออกซิเจนไว้มีร่วงบ้างหรือยัง พรุ่งนี้ไปลงของที่ไหนบ้าง รับของจากใครบ้าง ลงขอบคุณครบหรือยัง สารพัดเรื่องเต็มหัว ตอนนี้ใช้สมองหนักกว่าตอนเรียนด็อกเตอร์อีก เพราะนั่นยังมีหวังว่าจะจบ แต่โควิดไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ว่าแล้วก็ลุกมาลุยต่อ